โอ้ยอยู่ๆผีเสื้อก็บินมาเกาะขา โอ้ย คือคักเถอะเนาะบาทที่นี่ มามาลูก โอ้ยทำไมน่ารักอย่างนี้
นี่กระท่อมน้อยกระท่อมน้อยกระท่อมน้อย
โอ้ยดูดิ บินมาเกาะที่ขา
บรรยากาศ
โอ้ยเพิ่นอยากมามวนน้ำบ่โอ้ยมาให้โชคให้ลาบเด้อ เอาเอาเอา
จริงๆก็คือนาข้าวนะคะ
โอ้ยคือดีแท้
ช่วงโควิด
นั่งนั่งพักอยู่ก็อยู่ๆก็บินมาเกาะที่ขา
อยู่ที่บ้าน
ลัคกี้
บ้านพัทยา
ลัคกี้คนสวย นานๆจะได้ออกมาชมวิวทิวทัศน์เหรอลูก
ไม่ได้ถอนหญ้าไม่ได้ถอนอย่างออกมาก็เลย ปล่อยเป็นธรรมชาติจังสิล่ะ
ดูดิ เอาไปแล้ว
ให้ยายแบ๊ก
ผีเสื้อมาเกาะขา มาทักทาย มา มาให้โชคให้ลาภมาบอกหวยเปล่า ผีซิกหก ส่วนเสื้อไปคิดเอาเองนะคะ <laughs> อันนี้ใบ้ๆนะคะ มีมีมีหกค่ะ มีหกนะคะ แล้วถ้าร่ำถ้ารวย โชคดีโชคดีก็ทำบุญทำทานเยอะๆนะคะเอ้ยนะคะ <laughs> ใช่